ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเล่น Dragon City นะครับ วิธีเล่นกับเพื่อนนะครับ เล่นกับเพื่อนยังไงนะครับ หรือว่าชวนเพื่อนมายังไงนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนนะครับ ตอนแรกคุณน่าจะรู้นะครับ ก็เข้าไปในเกม Dragon City นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนนะครับ แต่ถ้าทุกคนอยากให้ผมสู้กับใครนะครับ เดี๋ยวผมจะหามาเยอะๆเลยนะครับ อยากให้ผมสู้กับใครนะครับ ให้มาดูในคลิปหน้านะครับ ต้องให้กดให้ถึง1แบบนี้นะครับ รอแป๊บนึงนะครับเพราะอันนี้เขาไม่สู้อันนี้ผมขอไม่สู้ก็แล้วกันนะ ผมขอไม่สู้นะครับ รอก่อน โอเค แล้วก็เลเวลก่อนตอนนี้ก็22แล้ว โอเค ขั้นแรกนะครับให้ทุกคนกดไปที่ช่องว่างตรงไหนก็ได้นะครับกดไปที่ตรงนี้ก็ได้ ตรงไหนก็ได้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ หรือว่าจะตรงนี้เฮ้ย ผมสลับไอ้นี่เอาไว้นี่ เดี๋ยวขอไปรับก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอสลับอีกรอบหนึ่ง เอาอะไรสลับดิ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเครอวันพรุ่งนี้ มาขั้นแรกนะครับ กดไปที่ช่องว่าง เสร็จแล้วนะครับ เห็นตรงดาบสองคู่นี้ไหมครับ ให้กดไปที่ตรงนี้ เนี่ยครับ กดไปที่ตรงนี้นะครับ โอเค กดไปเลยนะครับ กดไป เสร็จแล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ตรงนั้น ตรงนี้นะครับ คำว่าตรงที่มันมีเพื่อนสีตรงเนี้ย กด ไปเลย นี่ ถ้าใคร มีติดต่อกับ Facebook นะครับ ก็จะมีให้เล่นเลย นี่ของน้องผมนะครับ ชนะ มันชนะแต่ว่าแพ้ไม่มีเลย น้องผม อันนี้น้องผมอันนี้เป็นน้องที่อยู่บ้านย่านะครับ บ้านย่าของผมเลย นี่ชนะไป8 ครั้งไม่เคยตายเลยนะครับ นี่ถ้าเราจะสู้กับเพื่อนนะครับ นี่กดไปที่ตรงสีเหลืองนี้นะครับแต่ผมจะยังไม่สู้นะครับ อันอื่นก็อันนี้ถ้ากดไปที่อันสีเนี้ย อันนี้ไอคนเยอะๆเนี่ยก็จะเอาไปดูแผนที่อีกคนหนึ่งนะครับ ผมอยู่ลำดับที่โอ้โหเป็นล้านเลยครับ เป็นล้าน นี่ ทุกคนอยากสู้ก็กดสีเหลืองครับแต่ว่า ทุกคนจะสามารถเล่นได้แค่ครั้งเดียวและรอหลายชั่วโมงมากกว่าจะเล่นกับได้ สมมติว่าผมจะสู้กับคนนี้กันละกันน้องผม นี่ก็เลือกตัวตามใจชอบได้เลยนะ อันนี้ก็เลือกตัวที่ผมชอบนะครับ โอเคแล้วมันก็จะสู้ให้เลยนะครับ มันจะสามารถสู้ได้แค่6 ครั้ง 5 ครั้งนะครับอันนี้ก็จะแล้วแต่คนที่เลือกมานะครับว่าเขาเลือกตัวอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้น้องผมก็เลือกตัวที่มีสี่ธาตุมาด้วยนะครับ แต่น้องเขาผสมเองนะน่าจะโหดนะครับ ไม่น่าใช่นะ ตัวบินเหรอครับตัวนี้งั้นเอาตัวนี้ไปก่อน โอ้โหกระจอกมาก โอเคครับเห็นไหมครับพอเสร็จแล้วก็ได้จะอาหารนะครับแต่บางคนถ้าน้อยอยู่นะครับก็จะได้เป็นเกรดมาเพิ่ม เลเวลด้วยนะครับเห็นไหมครับ ก็จะไม่สามารถสู้ได้แล้วต้องรอทั้งหมด23 ชั่วโมงนะครับก็น่าจะนอนพอดีเลยนะครับ ถ้าจะสู้กับคนอีกคนนึงก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมตรงนี้เลยก็สู้ได้แล้วนะครับ มันจะไม่เหมือนในแบบที่สู้เป็นเกาะนะครับถ้าสู้เป็นเกาะก็คือถ้าเราแพ้ก็จะเสียตัวไม่สามารถเล่นได้แล้วนะอันนี้ไม่สามารถเสียนะครับ แต่ยังไงก็ยังกระจอกสำหรับผมอยู่ดีนะครับให้มันออโต้เลย แม้จะออโต้ยังไงผมก็ยังไม่ชนะอยู่ดีนะครับ พอชนะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะไม่สามารถเล่นได้ทั้งคู่นะครับ แม้จะกดตรงสลับตรงนี้แล้วก็ตามนะครับ มันก็จะไม่สามารถเล่นได้แล้วถ้าผมจะสลับให้ดู เนี่ยเห็นไหมเล่นไม่ได้แล้ว นี่ถ้าคุณอยากแอดเพิ่มกดตรงนี้นะครับ นี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้เขาก็จะบอกว่าให้ไปแฮ็กใน Facebook ใช่ไหมครับ แล้วแต่คนที่เรามี Facebook นะครับ แค่ เราเข้าไปที่นี่นะครับ นี่ถ้าเราอยากได้ใครนะ กดเข้าไปออกก่อนนะครับ และเข้าไปที่เฟซนะครับ เข้าไปที่เฟซ เสร็จแล้วเราก็ ไอ้นี่นะครับ เข้าไป ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ต้องเข้าไปที่ ละเฟซนะครับ ผมเข้าไปที่ไลน์ทำไมก็ไม่รู้ แป๊บนึงนะครับ หาเฟซไม่เจอครับ งั้นผมไปหาในเฟซโตก่อน ผมขอตัดไปนะครับ เราก็เข้ามาใน Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แค่ต้องกดไปที่เพื่อนตรงนี้นะครับ และกดคำว่าค้นหา และพิมพ์ชื่อคนที่เราอยากจะเป็นเพื่อนใน Dragon City ลงไปนะครับสมมติว่าผมอยากได้คนนี้ก็กดนะครับ ให้ก็น้องผมนี่ เสร็จแล้วเราก็แค่กดไปที่ตรงหน้าคนตรงเนี้ย แต่ นี่ตรงนี้ เนี่ยตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนกดไปนะผมเลือกเป็นเพื่อนก่อน โอเค ต่อไปนะครับ กดให้ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ กดไปเลย โอเค ต่อไป เราก็แค่ ไม่ต้องกดหรอกครับ ก็แค่กดไปกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ นี่ ไม่ใช่นะครับ เราก็จะ แค่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ทุกคนยังไม่เข้าใจนะครับ กดไปที่ตรงนี้เหมือนเดิม กดปุ๊บ โอเค แค่นี้นะครับ แค่กดตรงนี้ แค่กดตรงนี้ ตรงเครื่องหมายบวก แล้วก็มีคนเนี่ย ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องไปดูในเครื่องโทรศัพท์อีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือคนที่เราอยากหาเนี่ย กดไปเสร็จแล้วก็ต้องให้อีกคนหนึ่งเนี่ย กดมาที่ Facebook นะครับ เสร็จแล้วก็ ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ เข้ามาที่นี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ อะไรนะ ต้องเข้าไปที่ นี่ แป๊บหนึ่งนะ เราจะต้องเข้าไปที่อะไรนะ ผมลืมครับผม นี่ไม่ใช่นะครับ อ่ะ งั้นผม จะบอกไว้แค่นี้นะครับ ให้เพื่อนอีกคนนึงนะครับ ถ้าใครรู้นะครับ ก็สามารถไป กดเข้าไปที่ตรงที่มันแบบเพื่อนส่งอะไรแบบ เพื่อน
พอแล้วแม่เข้ามาแล้ว
ก็เพื่อนส่งอะไรมาบ้างนะครับ ก็จะสามารถเล่นใน Dragon City ได้นะครับ ผมจะเข้าไปใน Dragon City ให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนรับมันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ เอาไปที่ Dragon City เอากด นี่พอคุณเนี่ยไอ้นี่ได้แล้วนะครับ นี่เพื่อนของคุณที่คุณเก็บก็จะมาอยู่ตรงนี้ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับขอบคุณและกดแชร์กด subscribe ด้วยนะวันนี้ก็ขอจบคลิปโอเคไปนะครับ